สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจาก weerayuthministry นะครับวันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับท่าน โดยคำหนุนใจของวันนี้คือคำว่า วิธีวิ่งหนีบาป โดยอ้างอิงมาจากพระวจนะของพระเจ้าพระธรรมยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 7-8 ซึ่งมีใจความดังนี้ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้าจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไปพวกท่านจงเข้าใกล้พระเจ้าแล้วพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่านพวกคนบาปเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดคนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์พี่น้องที่รักครับวิธีวิ่งหนีบาปคือการวิ่งเข้าหาพระเจ้านะครับ เพราะต่อให้เราจะวิ่งไปไกลจนถึงสุดขอบโลกเราก็ไม่มีวันวิ่งหนีบาปได้เราไม่มีวันวิ่งหนีให้พ้นได้นะครับ แทนที่จะทำเช่นนั้น ผมมีวิธีที่ง่ายและดีกว่านะครับคือการวิ่งเข้าหาพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราวิ่งเข้าหาพระเจ้าพระเจ้าจะประทานกำลังมากในฝ่ายวิญญาณให้กับเราที่จะสามารถเอาชนะความบาปได้นะครับพี่น้องครับก่อนที่จะสู้กับมารก่อนที่จะสู้กับบาปจงวิ่งเข้าหาพระเจ้าครับผมพระเจ้าพร้อมที่จะให้กำลังกับเราพระเจ้าพร้อมที่จะเสริมเรี่ยวแรงแก่เรานะครับ พระเจ้าพร้อมที่จะให้พระวจนะของพระองค์นั้นมีชัยโดยความเชื่อที่เรามีในพระเยซูคริสต์นะครับพี่น้องครับถ้าเราสู้บาปและก็มารซาตานนั้นถ้าเราสู้ด้วยกำลังของเราไม่มีวันชนะได้แต่ถ้าเราสู้ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าชนะขาดลอยนะครับโดยชัยชนะแห่งไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ หน้าที่ของเราง่ายมากนะครับวิ่งเข้าหาพระเจ้านอบน้อมต่อพระเจ้ามีจิตใจมั่นคงในทางของพระเจ้านอบน้อมต่อพระเจ้า เข้าใกล้พระเจ้านะครับเข้าใกล้พระเจ้า รักพระเจ้าติดตามพระเจ้า แสวงหาพระเจ้า โดยอ่านพระวจนะของพระองค์นมัสการพระองค์อธิษฐานกับพระองค์ เท่านี้นะครับพี่น้องครับเราก็จะมีกำลังมากในฝ่ายวิญญาณคือมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าผมเชื่อว่าชีวิตเราจะเกิดผลเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าและพระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเราไว้ จาก การต่อสู้กับมารและความบาปเราจะมีชัยชนะโดยพระเยซูคริสต์แน่นอนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับการติดตาม วีรยุทธ์มินิสทรีนะครับพบกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ